ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่รักนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเนี่ยกลิ่นเศร้า และเงาใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพรำนา ก่อน แต่มาปีนี้ฤดีข้าแสนจะสะท้อน เพราะมาไรคู่กอดเคียงหมอนทิ้งให้เรานอน ระกำ รอยไถเอ่ยข้าเคยไถถากเดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจากฝากให้เป็นรอยไถช้ำเปลี่ยนรอยไถใหม่ ทิ้งรอยไถเก่าระกำ อกใครใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไถแปล ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันแสนสุดจะแก่ หมดกำลังใจและเรียมเอ่ยข้าคงตายแน่จะไถไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะรอยมันแปลเสียแล้ว เรียมเอ่ย รอยไถเอ้ยข้าเคยไถถากเดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจากฝากให้เป็นรอยไถช้ำ เปลี่ยนรอยไถใหม่ ทิ้งรอยไถเก่าระกำ อกใครใครบ้างไม่ช้ำเมื่อยามเห็นรอยไถแปล ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก่ หมดกำลังใจ แล้วเรียมเอ่ยข้าคงตายแน่ จะไถไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะรอยมันแปลเสียแล้วเรียมเอ่ย ทักทายท่านที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ท่านที่ กำลังชมรายการของป๊อปปิ๊กอยู่ที่ ห้องส่ง พี แอน พี ขายเครื่องดนตรีอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนกันเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็มาร่วมร้องเพลงเหมือนเดิมอีกครับ นานๆทีได้ร้องเพลงสักครั้งหนึ่งเพราะว่า ไม่ได้ใช้เสียงนาน น้องป๊อปน้องปิ๊กก็คงจะทำหน้าที่เป็นศิลปิน กับวงจระเข้น้อยต่อไปเพื่อสร้างสรรค์งาน แล้วก็เป็นเพื่อนกับหลายๆคนที่ เป็น ผู้ที่นำเอาศิลปะวัฒนธรรม ทางด้านความคิดด้านบันเทิงไปให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับน้องป๊อปน้องปิ๊กน้องป๊อปว่าไงครับน้องป๊อปครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องปิ๊กแล้วครับ
ติดตามมาต่อไปว่าเพลงอะไรต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
กด subscribe กด แชร์กันด้วยนะครับผม
ครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจุบุ
ครับผม ในนามของพ่อปิ๊กวันนี้ก็คง ทักทายกันเท่านี้น้องปิ๊กนะ วันหลัง